ค่ะ วันนี้น้องไออุ่นจะมานำเสนอ ความขวัญวันเด็กนะคะ น้องไออุ่นอายุ4 ขวบค่ะ น้องไออุ่นเรียนอยู่ชั้นอนุบาล1ค่ะ น้องไออุ่นชื่อว่า มนัสนันท์ ไชยทองศรีชื่อเล่นน้องไออุ่นค่ะ
โรงเรียนอะไรหนูเรียน
เมืองสกลนครท่านาลายเกเวง
วันนี้จะมานำเสนออะไรคะ
ของขวัญวันเด็ก
เอาพูดเลยค่ะ
มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย สุขสันต์วันเด็กนะคะ ขอให้เด็กมีความสุขตลอดไปนะคะ บ๊ายบาย